สวัสดีครับพบกับทิวพยอดครับวันนี้จะพามาชมเหรียญรุ่นแรกของ พระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดป่าโนนแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ ก่อนจะ ชมเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็ รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูนะครับขอเล่าประวัติคร่าวๆนะครับของพระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะครับ ให้ได้ รับฟังก่อนนะครับ นี่นะครับพระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะครับ หรือพระครูไพศาลธรรมมงคลนะครับท่านเกิดเมื่อนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นชาวตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ บิดาของท่านคือหลวงปู่อ่อนศรีนะครับอภัยโส มารดาของท่านคือ คุณแม่ชีทิพย์อภัยโสนะครับ ท่านเป็นบุตรคนที่สามในจำนวนพี่น้องหกคนนะครับ ซึ่งพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับท่านเป็นศิษย์สายธรรมของหลวงปู่มหาเหรียญประภาคโลนะครับ วัดหินห้วยทรายตำบลประทาย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อครั้งที่ท่านอายุได้สิบสามปีนะครับท่านได้ บรรพชานะครับเป็นสามเณรนะครับที่วัดชัยมงคลและก็ได้ติดตาม หลวงปู่มหาเหรียญนะครับ ไปบำเพ็ญเพียรนะครับ ติดตามนะครับออกธุดงค์บำเพ็ญเพียรนะครับ ไปยัง ตามสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งบางครั้งก็ได้พักในป่าช้า ไปทั้งภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางนะครับ ท่านได้ติดตามหลวงปู่มหาเหรียญ ออกบำเพ็ญเพียรเดินธุดงค์นะครับเป็นเวลาห้าปีนะครับ ก่อนที่จะได้ลาศึกลาสิกขานะครับออกมานะครับเพื่อช่วยครอบครัวทำงานนะครับ จนกระทั่งจนกระทั่งนะครับเมื่อท่านอายุได้ยี่สิบเก้าปีก็ได้ อุปสมบทอีกครั้งนะครับที่วัดศรีวิชัยอำเภอสามผง ไม่ใช่ผิดผิดนะครับวัดศรีวิชัยนะครับ ตำบลสามผง อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งมีหลวงปู่คำพันธ์จันทูปโมนะครับซึ่งเป็น พระเกจิอีกรูปหนึ่งนะครับที่ มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธามากมายนะครับสำหรับหลวงปู่คำพันธ์จันทูปโมนะครับ หลังจากที่พระอาจารย์บุญอุ้มนะครับได้ จำพรรษาได้บรรพชา เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็ได้ มาจำพรรษานะครับในถ้ำมืดถ้ำโขงนะครับ บนเทือกเขาภูลังกาอำเภอบ้านแพง ซึ่งอยู่กับหลวงปู่อ่อนศรีคันติโกนะครับผู้เป็นบิดา ซึ่งหลวงปู่อ่อนศรีคันติโกบิดาของท่านก็ได้ออกบวช อยู่ก่อนแล้วนะครับพอพระอาจารย์บุญอุ้มท่านบวชเสร็จท่านก็ได้ มา จำพรรษานะครับอยู่ใน ถ้ำมืดถ้ำโขงกับหลวงปู่อ่อนศรีผู้เป็นบิดานะครับ พระอาจารย์บุญอุ้มท่านเป็นพระป่าสายกรรมฐานบำเพ็ญภาวนานะครับในตลอด อายุ ที่ท่านได้บรรพชามานะครับท่านก็จะ เดินทางสายวิปัสสนาสายภาวนานะครับ เพื่อฝึกจิตนะครับฝึกสมาธินะครับ เมื่อครั้งที่หลวงปู่อ่อนศรีผู้เป็นบุพการี ได้มรณภาพ ท่านได้มอบที่ดินจำนวนยี่สิบไร่นะครับ เพื่อให้ ตั้งเป็นที่พักสงฆ์นะครับก่อนที่จะ ในเวลาต่อมาจะยกสถานะขึ้นเป็นวัดซึ่งชื่อว่าวัดป่าโนนแพง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยมี ท่านพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับเป็นเจ้าวาดรูปแรก ซึ่งทางสายปกครองนะครับพระอาจารย์บุญอุ้มท่านเคย เป็นเจ้าคณะตำบลบ้านแพงนาทมนะครับอยู่ประมาณสามปีนะครับก่อนที่ท่านจะขอ ลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะตำบลเนื่องด้วย เหตุผลเพื่อที่จะ ดูแลนะครับบุพการีนะครับคือโยมโยมแม่ของท่านนะครับท่านแม่ชีทิพย์นะครับซึ่งในเวลานั้นก็ได้ บวชเป็นแม่ชีและได้มา จำพรรษาอยู่ที่วัดโนนแพงกับพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับ พระอาจารย์บุญอุ้มนะครับท่านเคยได้ศึกษานะครับวิชานะครับ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งเป็น ตำราภาษาขอมนะครับมีอยู่ด้วยกันสี่หมวด แต่สำหรับพระอาจารย์บุญอุ้มท่านได้เลือกเรียน หมวดวิชาวิทยาคมนะครับ ท่านท่านใช้เวลาศึกษาอยู่เป็นเวลาหนึ่งปีจนเกิดความช่ำชองนะครับ จึงเป็นที่มาของการสร้างวัตถุมงคลต่างๆนะครับทั้งตะกรุด พระเครื่องเครื่องรางต่างๆนะครับ ซึ่งท่านท่านได้ เริ่มสร้างวัตถุมงคลครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นตะกรุดตะกรุดที่ขึ้นชื่อลือนามของพระอาจารย์รุ่ม ก็คือตะกรุดหนังเสือนะครับตะกรุดหนังเสือ ท่านสาเหตุที่พระอาจารย์ท่านสร้างวัตถุมงคลนะครับก็เพื่อ นำไปมอบให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับสำหรับทหารตำรวจนะครับที่ปฏิบัติ หน้าที่นะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ พระอาจารย์บุญอุ้มนะครับท่านเป็นเกจิ ชื่อดังของจังหวัดนครพนมและภาคอีสานนะครับ เป็นเจ้าแห่งเครื่องรางนะครับเมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยนะครับ จึงเป็น ที่มาของบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ให้ความเคารพศรัทธา และก็ต่างแสวงหา เครื่องรางวัตถุมงคลพระเครื่อง ของพระอาจารย์บุญอุ้มมาไว้เพื่อบูชานะครับ ตามความเชื่อความศรัทธานะครับ เชื่อกันว่า ใครที่มีวัตถุมงคลของพระอาจารย์บุญอุ้ม ไว้ในครอบครองเพื่อบูชานะครับ จะได้รับความเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับสำหรับพระอาจารย์บุญอุ้มท่านได้ละสังขารนะครับ เมื่อ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิริอายุ หกสิบห้า ปี พรรษา สามสิบหก นะครับ นี่นะครับสำหรับพระอาจารย์บุญอุ้ม อาภัสโรนะครับ ท่าน เมื่อ ก็ ถือว่าเมื่อเกิดมานะครับ เมื่อท่านเริ่มพูดได้นะครับ ตอนวัยเด็กนะครับ ท่านก็สามารถระลึกชาติได้นะครับ สามารถระลึกชาติได้จำชาติได้นะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะครับ นี่ครับพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับ ท่านเป็นมี พระที่มีความ กตัญญูกตเวทีนะครับและมีเมตตา กับลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ มีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหานะครับ นี่คือ รูปพระพระอุ้มแม่นะครับ พระอุ้มแม่ชีนะครับแม่ชีทิพย์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับ สร้างเมื่อนะครับ สร้างเมื่อ ปีสองพัน ห้าร้อย ห้าสิบสามนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่นคือรุ่น รุ่นดังปรารถนานะครับ รุ่นดังปรารถนานะครับ จำนวนการสร้างเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อทองคำนะครับจำนวน ยี่สิบสอง เหรียญ เนื้อเงินจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ ซึ่งเท่ากับจำนวนศีลของพระสงฆ์นะครับ เนื้อเงิน จำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ เนื้อกระสาบจำนวน ห้าร้อย เหรียญ เนื้อเนื้อตะกั่วจำนวน ห้าร้อย เหรียญ เนื้อทองแดงและทองแดงมันปูจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญที่ได้นำมาให้ชมอยู่นี่นะครับ คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับจำนวนการสร้าง สองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญเนื้อเงิน ลักษณะของเหรียญนะครับ ลักษณะของเหรียญ จะ มีลักษณะบางนะครับและเล็กนะครับ เดี๋ยวเทียบให้กับให้ชมกับเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาท นี่นะครับ เมื่อเทียบกับลักษณะกับขนาดของเหรียญบาทแล้วก็ ไม่ต่างกันมากครับ ไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวมาดู ลักษณะความสวยของเหรียญนะครับ นี่นะครับคือลักษณะของเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญเนื้อเงิน มีการตอกโค้ดนะครับตอกโค้ด ชัดเจนนะครับแล้วก็มีตอก run number ด้วยนะครับ สำหรับเนื้อเงินและเนื้อทองคำนะครับมีการตอก run number นะครับตอกตอกเลขโค้ดนะครับแต่ เนื้อถัดไปเช่นเนื้อกระสาบเนื้อตะกั่วเนื้อทองแดงนะครับจะไม่มีการตอก เลข number แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับการตอกเลข number นะครับ นี่ครับการตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดลงไปชัดเจนนะครับ ลักษณะเหรียญนะครับเป็นเหรียญเล็กบางนะครับเป็นเล็กเหรียญบางนะครับ เหรียญเล็กเหรียญบาง เดี๋ยวมาชมข้อพิจารณากันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ต้องดูนี่ครับจดจำใบหน้านะครับจดจำใบหน้า จดจำใบหน้า ของหลวงพ่อให้ดีนะครับ ดูนะครับดูเส้นเสี้ยนนะครับเส้นเสี้ยนบริเวณนี่ครับ นี่ครับเส้นนะครับศีรษะนะครับเส้นผมนะครับชัดเจนนะครับ คมชัดนะครับดูดวงตานะครับ มีลูกตานะครับมีบูลูกตา เหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกนิยมนะครับคิ้วคิ้วแตกนะครับคิ้วแตก ดูลูกตานะครับมีความคมชัดนะครับมีความคมชัด เป็นมิตินะครับ ดูพื้นเหรียญนะครับเหมือนเหรียญปั๊มนะครับ เหรียญปั๊ม ทั่วๆไปนะครับเบสิกการดูเหรียญนะครับนี่ครับดูเส้นเสี้ยนนะครับเส้นเสี้ยนที่เกิดจากการปั๊มนะครับ ซึ่งเหรียญเก๊นะครับก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับณจุดนี้ นะครับ นะครับการตอกโค้ดคมชัดนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือถึงแม้จะเป็นเหรียญเล็กเหรียญบางแต่ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดนะครับ เป็นแท่งคมชัดมีเส้นเสี้ยนนะครับเส้นเสี้ยน เส้นขนแมวนะครับซึ่งเกิดจากการปั๊มและการแกะบล็อกนะครับ นี่ครับ ข้อพิจารณานะครับจุดจ่ายตังจุดตายนะครับดูที่ดวงตานะครับดวงตาคมชัดนะครับเป็นเม็ดแบบนี้นะครับที่ดวงตานะครับ นะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูที่ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญนะครับเป็นเหมือนกระด้งนะครับเป็นเหมือนกระด้งดูนะครับ ก็พิจารณานะครับ ที่ขอบเหรียญก็มี นี่นะครับเป็นเส้นขนแมวเกิดแบบนี้นะครับ ดูลักษณะขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญบางมากนะครับลักษณะเหรียญบางนะครับ เหรียญบางมากนะครับ ดูขอบตัดนะครับ นี่นะครับ จะมี เส้นปิ้นนะครับถึงแม้จะเหรียญบางนะครับแต่การตัดนะครับดูครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาชมด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลัง นะครับ ดูที่ดอกจันนะครับ ดอกจัน ตัวอักษรด้านหลังนะครับ จะเป็นการปั๊มนะครับ การปั๊มนะครับ นี่ครับ กระแทกลงไปนะครับ ให้เกิด นี่นะครับ เป็นร่องนะครับ เป็นร่อง ไม่ได้นูนนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นนูน ตัวหนังสือนูนขึ้นมานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นตัวหนังสือที่ ปั๊มลงไปในเหรียญเลยนะครับ ปั๊มลงไปในเหรียญนะครับ ดูเส้นเสี้ยนนะครับ ด้านหลังก็มีนะครับ เส้นเสี้ยนเห็นไหมครับ นะครับ ดูดอกจันนะครับ คมชัดแบบนี้นะครับ ดอกจันคมชัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีข้อความด้านบนนะครับ เขียน ยี่สิบสาม ตุลานะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ด้านล่างจะเป็นวัดป่าโนนแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็เป็นยันของพระอาจารย์นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นดั่งปรารถนานะครับ ดั่งปรารถนา เนื้อทองคำสร้าง ยี่สิบสอง เหรียญ เนื้อเงินสร้าง สองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นหนึ่งใน สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งโค้ดก็คือหมายเลข ห้าสิบสี่ นะครับ หมายเลข ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ นะครับ เท่ากับศีลของพระสงฆ์นะครับ ไอ้ศีลเท่ากับจำนวนการสร้างเท่ากับศีลของพระสงฆ์นะครับ คือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ เป็นหมายเลข ห้าสิบสี่ ศีลข้อ ห้าสิบสี่ นะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญนะครับ สวยๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สวยๆนะครับ ราคาเช่าหาก็ยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ หลักพันกลางๆนะครับ ใครมีสวยๆก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลทุกอย่างของท่านนะครับ ท่านทำพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกนะครับ มอบพลังชีวิตถ่ายทอดพลังชีวิตพลังจิตเข้าไปด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือวัตถุมงคลของพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับ ที่ท่านสร้างมาทุกรุ่นทุกอย่างนะครับ ไม่มีการสั่งจองครับ ไม่มีการสั่งจอง ไม่มีการจำหน่ายนะครับ ไม่มีการจำหน่าย คือมีไว้แจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ มีแจกจ่ายไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาสำหรับใครที่เคารพศรัทธาก็แล้วแต่จะทำบุญนะครับ วัตถุมงคลของท่านครับ วัตถุมงคลของท่านจะไม่มีการท่านจะไม่ขายนะครับ ไม่จำหน่ายนะครับ ใครจะทำบุญก็แล้วแต่จิตศรัทธานะครับ นี่นะครับ ก็แจกจ่ายผู้ร่วมพิธีนะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับ ในการสร้างก็มอบสำหรับข้าราชการนะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ ที่ไปร่วมนะครับ ไปร่วม พระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่เหรียญรุ่นแรก เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากนะครับในพื้นที่นะครับ ท่านมรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง นะครับ ซึ่งวัตถุมงคลของท่านนะครับก็สร้างไว้หลายรุ่นมากมายนะครับ แต่ก็เป็นที่เสาะแสวงหาและต้องการนะครับของลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธานะครับ ซึ่งลูกศิษย์ของหลวงปู่ก็มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ อนาคตนะครับอนาคต มาแน่ครับมาแน่ นะครับ มาแน่ครับตอนนี้ราคายังพอเช่าหาจับต้องได้นะครับ เป็นเหรียญที่สร้างด้วยความมีความสวยงามมากนะครับมีความสวยงามการแกะบล็อกนะครับ นี่ครับ ของเก๊ก็ยัง ทำไม่เหมือนนะครับยังทำไม่เหมือน เหรียญเก๊นะครับยังทำไม่เหมือนครับมีออกมาแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับพระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะครับเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญรุ่นหนึ่ง เกจิจอมขมังเวทนะครับ แห่งเทือกเขาภูลังกานะครับ แห่งเทือกเขาภูลังกา นี่นะครับ ผู้สืบทอด วิทยาคมนะครับศิษย์สาย วิทยาคมนะครับ ของหลวงปู่คำพันธ์อีกรูปหนึ่งนะครับนี่ครับอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็มีมากมายนะครับทั้งตะกรุดนะครับตะกรุด ตะกรุดมงคลมหามงคลนะครับเป็นพระเครื่องนะครับมีมากมายหลายรุ่นนะครับ นี่ครับพระเครื่องของท่านนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะ ทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับแต่ละรุ่นนะครับแต่ละรุ่น นะครับ นี่ครับมี แจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มีไว้บูชานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมนะครับ สำหรับวัตถุมงคลของ ท่านพระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะครับ เมื่อท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับมีงานปลุกเสกที่ไหนนะครับ ก็ต้องนิมนต์ท่านไปนะครับร่วมปลุกเสกนะครับสำหรับพระอาจารย์บุญอุ้มอาภัสโรนะครับ นี่นะครับ วัตถุมงคล มีมากมายนะครับ หลายรุ่นนะครับ หลายรุ่น ใครมีแบ่งปันก็ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้ หรือใครสนใจเช่าบูชาก็ ทักหาได้นะครับ ทักหาได้ พูดคุยกันได้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านให้ความสนใจนะครับ เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะครับ จบไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ จง บารมีของท่านพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับ จงดลบันดาลนะครับ ประทานพรให้ท่านนะครับ มีแต่คนรักคนเมตตานะครับ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาแคล้วคลาดปลอดภัย จากภยันตรายทั้งปวง เฮงๆรวยๆครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ